สวัสดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ซองอีหล้า พาม่วนมาพาพี่น้องเบิ่งกันจันอุยเพิ่นกำลังเฮียนไถนา
เลี้ยวเลยยุ่งขึ้น
ออกมาออกมาอีนางรถอ้ายมันสิมาเหยียบก้นมึงฮะแนวแนวแนวอุยพี่มาเบิ่งทางพี่ไอ้อุยเฮียนขับรถไถอ้าวอย่าไปจับแขนที่มันสั่นนะพี่น้องป้องไปกับเจ้าสิลายหูลายตาอ่ะพี่น้องให้กำลังใจไอ้อุยในเด้อไอ้อุยหาก็เฮียนไถนาพี่น้องเอ้ยฝึกใช้ไถใช้คาดนี่แหละชีวิตลูกชาวนา
เขาก็ยังไปครับ
ย้ำออกแต่รถไถอ้ายนั่น
เขาถ่ายน้ำไอ้นี้เขาใช้แล้ว
บดแล้วเบรกเด้อ
สีอุยเพิ่นว่าอยากได้กล้ามพี่น้องเอ้ยเซ็ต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 
เอาขึ้นแล้วเนี่ย
เซ็ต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 
ป้านะแม่คาดนั่น
แล้วไปกันพี่น้อง
ชงเมื่อยเนาะพี่น้อง
ชงเมื่อยแล้วแลนอยู่
ชงเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ไปดีๆนะ
แล้วไปกันเลย
เบรก เบรก
เบรก
นางอย่าลงขี้ตมนางพี่หน้ามาแน่ผู้หญิงผู้เดียวพี่น้องเอ้ยผู้หญิงผู้เดียวกับบ่คือมันยิงดอกพี่น้องเอ้ยสงสัยสิเป็นทอมตอมกำลังอันกำลังใจหลายพี่น้องเอ้ยกำลังใจคนไถนานี่หลวงหลายนี่
จ้าจ้า
รุ่นต่อไปโอ้ยลิงน้อยเอ้ยมีแต่พนักงานหนุ่มน้อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องดำไห้ดำนาน้ำกันอยู่ตรงหน้าหนองพอกไปแหละพี่ดำไว้แล้วประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบัดนี้ละก้าเบิดแล้วก็เลยไถหุดท่าอีกจังหน่อยพุ่นแหละก้าเฮาจังใหญ่จังสิได้ดำผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมกล้องช่องเฮาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องให้แน่เด้อตอนนี้ผู้ติดตามมีอยู่แปดสิบเก้าคนพี่น้องเอ้ยอยากได้เพิ่มอยู่อีกหนึ่งคนให้ฮอดเก้าสิบเลขเก้าเลขเก้าศูนย์นี่ก็จังแม่นมันยาก
หาไข่
เอ้าว่าม่วนๆนะกว่าสวัสดีสบายดีพี่น้องนะสวัสดีสบายดีสบายดีว่าดีๆนบมือพร้อมเออสบายดีอ่ะสบายดีพี่น้องแน่
ว่าไอเดีย
หมอนี่ติดกระดุมเสื้อกับบ่ถึกพี่น้องเอ้ยข้าวอยากลงมาไถนาแฮง
ใครก็
เด้พอชุเพิ่นมาแล้วพอเด้อพี่น้องมาเบิ่งเป็นกำลังให้กำลังใจอันผู้บ่าวน้อยไถนาพี่น้องเอ้ย
ว้าว
ไถนาก็ยังบ่ทันเป็นดอกพี่น้องเอ้ยขับรถไถยังบ่ทันเป็นฮะ
จำฟ้านี่เด้
เต้ขนามเนี่ยไข่
ความจำเต็ม